หลังจากที่วิญญาณย่าบาหยันได้สลายไปจุติใหม่ เพราะหลงเชื่อในกลอุบายของบุญมาที่ใช้เครื่องโฮโลแกรม บุญมาได้นำศาสตร์พลังงานจิตของย่าบาหยันมาประดิษฐ์ต่อยอดทำเครื่องเดินทางด้วยพลังงานจิต ไปมิติโลกคู่ขนานจักรวาลอื่นขึ้นมา ซึ่งพวกเขากำลังทดลองใช้เครื่องเดินทางด้วยจิตเป็นครั้งแรก หลินเปลี่ยนชุดเตรียมตัวให้พร้อม พี่จะเริ่มให้เธอทดสอบเครื่องเดินทางต่างมิติแล้ว
ได้เลยค่ะพี่กระรอก
เตรียมตัวพี่จะนับถอยหลังแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ไปเลย แล้วจะกลับมาอีกห้านาทีเจอกันหลิน ณ โลกคู่ขนานต่างมิติ
ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ไอ้นั่นมันตัวอะไรกันเนี่ย อย่าทำฉันนะแก อ้าช่วยด้วย ช่วยด้วย
ฉันคือนักล่าอันดับหนึ่ง แกหนีไม่พ้นหรอกเจ้ามนุษย์ตัวน้อย ฮ่อฮ่อ
แล้วเมื่อไหร่พี่บุญมาจะดึงเรากลับโลกสักทีล่ะ
แย่แล้ว หลินไม่กลับมาภายในสองนาที แบบนี้ชิปวงจรการกลับมาคงเสียแน่ๆ กระรอกมาช่วยทางนี้ที มันผิดพลาดตรงไหนเหรอบุญมา ชิปวงจรนำกลับมันไม่ทำงานนะสิ เดี๋ยวฉันซ่อมชิปเสร็จแล้ว ให้นายไปเปลี่ยนชุดเป็นกัปตันมาคอ ฉันจะให้นายไปตามหลินกลับมา โอเคนะ ก่อนที่มันจะไปกันใหญ่มากกว่านี้ ฉันพร้อมแล้วบุญมา ส่งฉันไปได้เลย ฉันจะส่งโดรนกัปตันมาคอไปช่วยอีกแรง ยังไงก็เอาเจ้าหลินกลับมาให้ได้นะกระรอก ฉันฝากนายด้วยนะ ไปถึงแล้วก็ทำตามแผนที่เราตกลงกันไว้นะ ไม่ต้องห่วงบุญมา ฉันจะเอาตัวน้องหลินกลับมาให้ได้ เครื่องเดินทางด้วยพลังจิตมันน่าอัศจรรย์มาก ไม่น่าเชื่อว่ายังมีโลกมิติคู่ขนานอยู่จริงๆด้วย มีคนมาพอดี เดี๋ยวจะลงไปถามดูหน่อยสิ เออสวัสดีครับ ผมมาตามหาผู้หญิงใส่ชุดสีน้ำเงินเข้ม ไม่ทราบว่าคุณเห็นเธอบ้างไหมครับ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย นั่นมันตัวอะไรกันเนี่ย เฮ้ย อย่าเข้ามานะแก ฉันมาดีนะเว้ย ปีศาจบนโลกใบนี้มันไม่เป็นมิตรจริงๆด้วย แบบนี้เราต้องเปิดเครื่องพิกัดหาเองซะแล้ว ต้องรีบทำเวลาก่อนที่พลังงานโดรนมันจะหมดลงไป
ในโลกมิติแห่งนี้ มนุษย์มีสติปัญญาน้อยนิด พูดจาก็ไม่ได้
มนุษย์ผู้หญิงตัวนี้ได้มาวันนี้เอามาฆ่าเลย คราวนี้ก็หวังว่าพวกกลุ่มมนุษยธรรมจะไม่มาขัดขวางอีกนะ ได้แต่ไถ่ชีวิตมนุษย์ไปหมดคงจะหมดเงินแล้วล่ะสิ ฮ่าฮ่าฮ่า
คนพวกนี้เกิดมาเป็นอาหารของพวกสัตว์ร้าย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
พอฆ่าเสร็จจะได้ส่งให้ตลาดต่อไป หลิน พี่มาช่วยแล้ว ตามพี่มาเร็ว วิ่ง วิ่ง
พี่กระรอกขอบคุณค่ะ ที่ไม่ลืมน้อง
โปรดติดตามชมได้ใหม่ในตอนต่อไป และขอคนละหนึ่ง Subscribe หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ